สวัสดีครับ FC ทุกคนครับ นี่เขาเรียกว่าต้นอะไรครับ ท่านใดรู้ก็แนะนำนะครับ ว่าต้นนี้ต้นอะไร นะครับ ใบด่างๆเนี่ย จุดแดงกันนิดนี่ มันไม่มีจุดแดงอะไร เนี่ยจุดแดงกันนิดตรงเนี้ย เนี่ยเขียวเขียวขาว เขียวขาว นะครับ นะครับ ท่านใดรู้ก็แนะนำนะครับ ว่าต้นอะไรเนี่ย มันเหมือนต้นบอนครับ เนี่ยครับ กำลังออกหน่อเยอะเลยเนี่ย นะครับ ต้องขยายพันธุ์นะ เขาขยายพันธุ์กันยังไง นะครับ กันโควิดได้ไหมเนี่ย ต้นเนี้ย เอาไว้หน้าบ้าน เอาไว้กันโควิดมั้งเนี่ย โควิดเข้าใกล้บ้านไม่ได้เนาะ เนี่ย เอาไปป้องกันตัว โอ้ สวยมากครับเนี่ย ท่านใดรู้ว่า ต้นนี้ต้นอะไรก็บอกด้วยเด้อ ครับ สวยมาก กำลังขยายพันธุ์ ออกหน่อเนี่ย นี่กอเดียวเอง ว่าจะขยายพันธุ์เยอะๆเนี่ย เล็กๆ นี่อะไร ปลาดุกย่าง หนูย่างเหรอ โอ้ ปลาดุกย่าง หนูย่างเนาะ น่ากินไหมครับ แซ่บๆ แซ่บๆคือเก่าครับเนี่ย โอ้ น่ากินไหมครับ FC ทุกคน นี่ น่ากินไหมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งด้วยครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่มารับชมครับ